มาค่ะ มาเที่ยวสวนกัน ไปเที่ยวสวนกันนะคะ ตามมา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตามมาชมนะคะ บ้างเอ่ยในสวนแห่งนี้ สวนอยู่กลางหุบเขาค่ะ มาชมบรรยากาศนะคะ ค่ะทุกคน จะพาทุกคนไปเข้าสวนกันนะคะ สวนอิงภูเขาค่ะ นี่เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้นะคะ นิดนึงนิดเดียวนะคะ มุมนี้นะคะ มุมที่เห็นนี้นะคะ นี่มุมนี้ ตึ๊ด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 นี่มุมนี้นะคะ ตามไปดูข้างในมีอะไร ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ สวนแห่งนี้นะคะก็ อาจจะห่างรอบๆรอบๆสวนเป็นแบบนี้นะคะ จะล้อมรอบด้วยภูเขาเป็นธรรมชาตินะคะ ห่างจากถนนหลักประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะคะ ตรงนู้นจะเป็นถนนหลักนะคะ วิ่งไปวัดอะไรนะ อ่าเขาช่องลมนะคะ อ่าขวามือวิ่งไปเขาช่องลมนะคะ เออซ้ายมือวิ่งไปเขาช่องลมนะคะ ขวามือก็จะวิ่งไปอะไรนะ อ่าวัดโค้งดารานะคะ ก็จะเลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นกรมที่ดินนะคะของ อำเภอศรีราชานะคะ บรรยากาศเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นถนนเข้า เดินไปดูกันข้างใน ข้างในมีอะไรนะคะ ก็ยังเดือนนี้ก็เป็นเดือนของอ่าอะไรนะหน้าฝนฤดูฝนนะคะ ก็จะทำให้ อะไรนะหญ้าขึ้นเยอะนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็จะมีต้นไม้ ข้างทาง ร่มรื่นนะคะ แต่ก็จะมีหญ้าอยู่ มีหญ้าอยู่ก็จะมีถนนตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะคะ ถนนสาธารณะ ก็จะเดินไป รอบๆข้างทางก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีสวนมันนะคะ สวนมันแล้วก็จะมีเถาวัลย์ เถาวัลย์มีต้นไม้ใหญ่ๆก็ มีหญ้าเนาะทุกคน เพราะว่าไม่ค่อยได้มาค่ะสาววีโอก็ไม่ค่อยได้มานานๆมาที เข้าไปดูข้างในกันมีอะไรตามมาค่ะนี่นะคะก็จะเอาน้อยหน่า นะคะ เอาน้อยหน่ามาลง เอาน้อยหน่ามาลงที่สวนนะคะ มีอะไรบ้างมีขนุน มีต้นขนุนนะคะแล้วก็อะไรนะเนี่ย กระถิน มีกระถินติดมาด้วยค่ะ นี่ น้อยหน่าเอาน้อยหน่าอ่า อันนี้ขนุนนะคะขนุน เอามาลงที่สวนค่ะ เอามาลงที่สวน ต้นใหญ่แล้ว น้อยหน่านะคะ เอาน้อยหน่ามาลงค่ะ สวนสวนนะคะ ตัดหญ้าอยู่นะคะ ตัดหญ้าอยู่ ไงก็จะเป็นเป็นอะไรมาดูกัน ในสวนจะมีกล้วย ปลูกกล้วยไว้นะคะ นี่กล้วยนะคะ ก็ตัดไปหลายเครือแล้วนะคะแล้วก็มะพร้าว มีการปลูกมะพร้าวไว้นะคะ แล้วก็ มีต้นสักต้นไม้ที่แบบ ไม้ ยืนต้นเนาะ ไม้เศรษฐกิจ ปลูกไว้นะคะ นี่นะคะก็จะล้อมรอบด้วยภูเขานะคะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วมันก็จะแบบบรรยากาศแบบนี้แต่เช้าเช้าเย็นๆอากาศจะดีมากทุกคน เหมาะกับแคมปิ้งแคมปิ้งนะคะ แคมปิ้งอ่ะมานอนเล่นอย่างนี้ชิลๆนะคะ มันจะมีต้นไม้ เย็นสบาย หญ้านะคะก็ พี่หน่องก็ตัดหญ้าอยู่นะคะ ตัดหญ้าอยู่ เพราะว่าหญ้าก็ รกเร็วค่ะ นี่ต้นมะพร้าว ตัดหญ้าก่อนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนการตัดหญ้าค่ะ ขณะเรานั่งอยู่ก็ลมเย็นทุกคน ลมเย็น มีต้นไผ่ มีต้นไผ่ด้วย ไปดูกันข้างใน ต้นไผ่ ต้นไผ่ กอไผ่นะคะ ไปดูกอไผ่กัน ไปดูกอไผ่กัน มีหน่อหรือเปล่า โอ้ นี่ มีหรือเปล่า อันนี้ใช่ไหม นี่ ใช่หน่อไหม นี่นะคะ หน่อไม่ค่อยได้มา น่าจะใหญ่ น่าจะโตแล้วนะคะ กอไผ่นะคะ นี่ ใหญ่แล้ว โตเป็นร่มเลย ร่มเย็นเลยนะคะ กอไผ่ กอใหญ่ๆ เย็นสบาย ที่เรานั่งนี้ก็เย็นสบาย กล้วย ต้นกล้วยนะคะ ออกลูกแล้ว ต้นกล้วยงาม นี่เลย กล้วยเราก็จะปลูก อันนี้ก็ใช่นะคะ ตรงนู้นก็อีกแล้ว นี่เห็นไหม ก็จะมี อ่า ออกนี่ ออกเครือนะคะ ดูแบบเศรษฐกิจพอเพียง เหลือกิน เหลือแจก แจกเพื่อนบ้านแล้ว แล้วก็เอาไปขายนะคะ กล้วยค่ะ กล้วยงามๆ มันเยอะค่ะ แจกเพื่อนบ้านแล้วก็เอาไปขาย ปลูกแล้ว ปลูกแล้ว ลงดินแล้ว เดี๋ยวมารอกินกัน เมื่อไหร่จะได้กิน ขนุน ขนุนน้อยนา ปลูกขนุนน้อยนาค่ะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ มีทั้งขนุน นี่ต้นขนุน ต้นขนุนต้น น้อยนาต้นน้อยนา มาลุ้นกัน มาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นว่าเขาจะโตแบบไหน ขอบคุณทุกการเข้าชม ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วพบกับคลิปต่อไปค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาววีโอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ